มาดูความน่ารักของช้างบ้านทลาดนะคะ แม่แม่มาดูความน่ารักของช้างบ้านทลาดได้นะคะ งานบวชนะคะ6 องค์นะคะ ทั้งหมด6 องค์นะคะ แม่แม่ มาดูได้นะคะ ดูได้นะคะแม่แม่นะคะ ดูได้นะคะ ดูได้นะคะ แม่แม่มาดูได้นะคะ ดูความน่ารักนะคะ มาดูความน่ารักนะคะ มาดูตำรวจบ้านพลาดนะคะ ดื้อมากนะคะตำรวจบ้านพลาดดื้อมาก ดูนะคะนาคนะคะ มาดูนะคะ นะคะ นี่นาคเต้ยนะคะ นาคสมบัตินะคะ ดูนะคะ ดูตำรวจแย่งเงินกันนะคะ ดูตำรวจแย่งเงินนะคะ มาดูตำรวจแย่งเงินกันนะคะ ได้นะคะแม่แม่ ตำรวจแย่งเงินนะคะ ได้นะคะ ดูได้นะคะ นี่นาคจรนะคะนาคจรนะคะ นี่นาคจรนะคะ แป้งให้แน่แป้งให้แน่มิ้นแป้งให้นั่นน้ำแน่แป้งให้น้ำแน่ แอดนั่นเอาให้ผู้นั้นน้ำแน่นั่น ดูได้นะคะมาดู ความน่ารักนะคะ
ได้แล้วได้แล้วน็อตได้แล้ว
อ้ำนะคะนาคอ้ำนะคะแม่แม่นะคะ ดูนาคอ้ำนะคะ
เอาอีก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 
เอาไปไป
เอาคือบวานเงินละนาคองนี้นาคผิดคือบวานเงินละนาคผิด แม่กบสวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ ขี่ช้างสนุกไหม แบ่ง500พุ่นใดแม่กบเพิ่นโผยแบ่ง500ปลารวมโยนมาทั้งเพ
เออแม่ พี่สมเขาแบ่งเงินละ500พุ่นเด้อแม่
กับแม่กบ แม่กบแบ่ง500โอ้ยพ่อมึง คุณอาแอดมันหูใจพ่อมึง
แล้วบ้านจะละ2,000ละ3,000
เราหายไปไหน
เราหายใจทุกเกี่ยว
โอ้ยเราเข้าไปพ่อพง
2,000 ไหม
เออแม่กบแม่ FC ข้าเจ้าเหมาให้หมูเฮาผลไม้ทุกวัน
แล้วมันนี่ FC หลายเลย
ดูนะคะพ่อควรโมแฮนะคะ นี่พ่อควรโมแฮนะคะ ดูนะคะพ่อควรโมแฮนะคะ ดูนะคะพ่อควรโมแฮนะคะ
เข้าควรนี้
พ่อควรโมแฮนะคะพ่อควรโมเบลนะคะพ่อควรโมเบลนะคะ
หาเกียร์เลย
ช้างเยอะมากนะคะแม่ช้างเยอะมากนะคะ วันนี้นะคะ ช้างประมาณ50เชือกนะคะ ช้างประมาณ50เชือกนะคะ พ่อควรโมแฮนะคะ สนุกสนานมากนะคะ สวัสดีค่ะ ดูนะคะ
ผมต้องออกงานได้จังหวัดป่ะ ได้จังหวัดป่ะ
ได้อีก
เลี้ยงได้200
หน้าก้นแห้งหลายทำไมหน้าก้นหน้าก้นแห้งหลาย หน้าก้นแห้งหลายเต็มอยู่หน้าก้น
หลายหลาย
หน้าก้น หน้าก้นแห้งหลาย ดูนะคะหน้าก้นนะคะ หน้าก้นนะคะ นาคอ้นนะคะ แม่แม่คะนี่คือนาคอ้นนะคะ ลูกชายนะคะ ลูกชายแม่ควรโมแฮนะคะ คนเยอะมากนะคะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ คนเยอะมากนะคะ มาดูทีมคชสารไทยบ้านนะคะ มาดูทีมงานคชสารไทยบ้านนะคะ สนุกสนานมากนะคะ แม่แม่นะคะ ชาวช้างบ้านทลาดของเราคนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากนะคะ คืนนี้เราก็มีหมอลำนะคะ ดูนะคะ ดูลูกชายแม่ควรโมแฮนะคะ ชักแล้วนะคะ ชักนะคะ ดูนะคะ มีเท้าเงาะด้วยนะคะ มีเท้าเงาะด้วยนะคะ ขุมทองนะคะขุมทองนะคะ ดูได้นะคะ ดูได้นะคะ แม่แม่คนเยอะมากนะคะ เป็นกิโลนะคะ เป็นกิโลนะคะ แม่แม่คนเป็นกิโลนะคะ ฝากแม่แม่ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับโมแฮของเราด้วยนะคะ นี่คืองานบวชบ้านทลาดนะคะ นี่คืองานบวชของชาวบ้านทลาดของเรานะคะ สามัคคีกันมากนะคะ เราก็สร้างอุโบสถนะคะ โดยมีสอยดาวนะคะ มีแม่ๆนะคะ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามาสนับสนุนนะคะ สอยดาวของชาวบ้านทลาดของเรานะคะ ขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมทำบุญนะคะ กับชาวบ้านทลาดนะคะ เพื่อสร้างอุโบสถนะคะ ชาวช้างบ้านทลาดก็ขอกราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะ ที่เมตตาร่วมทำบุญนะคะ แม่ควรโมแฮก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถนะคะ ให้กับชาวบ้านทราชของเรานะคะ แม่ควรก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถนะคะ ชาวบ้านทราชของเรานะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ดูนะคะ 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 มาดูความสนุกสนานของชาวบ้านเรานะคะ รอนะคะ แม่แม่ทุกท่านรอนะคะ บุญพเวทปีหน้านะคะ เราก็จะจัดยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถนะคะ ให้กับพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ประสิทธิ์นะคะ เจ้าอาวาสวัดบ้านทราชพระอาจารย์ประสิทธิ์นะคะ บุญพเวทนะคะ เเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ งานช้างนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานช้างนะคะ บุญพเวทนะคะ แม่ๆเรามาร่วมสมทบ สร้างอุโบสถให้กับพระอาจารย์ประสิทธิ์อีกครั้งนะคะ แม่ๆทุกๆท่านนะคะ นี่คืองานบุญบวชนะคะ งานบวชบ้านทราชของเรานะคะ ยังไม่หมดนะคะ ขบวนยังไม่หมดยังอีกเยอะนะคะ ยังอีกเยอะนะคะ แม่ๆยังอีกเยอะยังไม่หมดนะคะ ดูได้นะคะ แม่ๆทุกท่านนะคะ มาดูได้นะคะ แม่ๆทุกท่านนะคะ เยอะมากนะคะ เยอะนะคะ มาดูความสนุกสนานนะคะ มาดูความนะคะอพปรเราก็มีนะคะ เยอะมากเลยนะคะ สนุกสนานกันมากนะคะ อันนี้คือก็ ตำรวจนะคะ เมาหมดนะคะตำรวจ เมาหมดนะคะ มาดูนะคะ เจน
กินน้ำโค้กก็เมาได้นะคะ
นะคะดูนะคะ อันนี้ลูกสาวน้องส้มนะคะ
น้ำโค้กจริงๆไม่ใช่
ลูกสาวพ่อควรน้องส้มนะคะ ลูกสาวนะคะ
เป็นน้องชายของพี่ตา
นะคะ สนุกสนานกันมากนะคะแม่นี่อย่างเนี้ยแอวลันปัดลันปัดลันปัด
เอาถ้าไม่เราให้ตรง โอเค
มันลงได้กี่เสียง เอาดีนะ